สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหันหน้าครับสวัสดีครับ เออนี่นะครับ FC ขี่รถมาหา FC ส่งส่งของส่งขนมครับ
เบียดเบียดครับ
ขนมขนมโกเบียดครับผมส่งไปน้ำห่างน้ำยังล่ะเห็นเห็นผมมันหูจักเคยเบิ่งคลิปผมก็เลยแวะมาเล่นน้ำผมอยู่บ้านครับ
ครับผม
คนขับรถกลับมามาเนี่ย <laughs> ใจเสียนี่นะไปส่งขนมโกเบียดครับเอานี่มื้อนี้เพิ่นเลี้ยงตามป้ามานี่มาเล่นหอดตรงไหนตรงหน้านะครับนี่โอ้ยเป็นตาเสียวเอาเลยครับเอาเลยเรื่องแบบ
แล้วยกมาครับยกสดมา
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เบิร์ดไม่ต้องว่างครับ เดี๋ยวผมขอหา FC มีคนอยากบอกน้ำหน้าเลย
โอ้มีขอบคุณว่ะ
สิบวีพ่อด้วยครับผมผมกินผมกินไป
ครับผมครับได้ครับผม ครับผมนำได้ครับ ขอบคุณขอบใจไปได้หลายเด้อ
เอาเดี๋ยวผมป้อนครับ
โอ้ ครับว่ามาคอนเทนต์แบบนี้ครับ
อะไรไอ้ไอ้ผมป้อนได้ป่ะป้อนแบบดีๆไหมครับ
ยันคม
บอกนี่ครับนี่นี่ส่วนแน่ครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับครับ อืม อืม
อร่อย
เด็ดเด็ด
ย่ำครับ อ่าสาวครับ อืม
อันนี้
ไม่เดียวจริงไหม
มาครับ
มาครับมาครับ
มันเนี่ยเพชรเสียตอนไทยกินไว้หรอกินเลยกินเลย
คนดังมาหาครับช่วงนี้
อันนี้ครับ กับไอ้เพิ่นกับมา
เออ
เสื้อเสื้อมาแต่ไหนไม่ได้แสบไปกัน
อืมครับมาข้างไหนครับอืม
บ้าน
อืม อืม
คักคัก ปากซอยครับปากซอย
อืม
เปลี่ยนกินเนี่ยครับเปลี่ยน
กินผมก็กินอยู่
เฮ้ยเอาตำบักนาวให้บ่ครับนี่
พอดีวันเสาร์ก็ได้กินเขาแล้ว
ครับ
ก็เลย
ห้วยข้าวเหนียวเดี๋ยว
ผมติดตามอยู่ครับ อันคุณยิ่งนะครับ
บอก
ผู้สาวไหมครับ
ผู้สาวอยากจะมาอีกก็ดี
เด็ดดูครับ
ครับ
เขาอยู่มาหาทุกมือครับ
บ่บ่มากมือครับ
เขาอยู่ทางไหนครับ
ขอนจันทร์
อ๋อครับ ยันก็ไปหาทุกมือครับ
ผมไม่ไป ของผมจะมีเวลา ครับนะ
งานอะไรครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวมันงามไม่
มีเวลา
ในผู้สาวงามเลย
วาสนาเนาะ
สอนวิธีจีบสาวนะครับ
เอาว่าท่านมีผู้สาวเขาบ่
บ่เลยครับผมไปไปเอาเนาะ
คือว่าโอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรนะ
ฝากกัน
โปรโมทเลยนะ
ฝากให้เจ้าแอดมาเลยครับ
อืม
เอกชัยโคตวินนท์ครับเดี๋ยวผมเอาเฟซให้ครับ
ใช่ก็ดูวินนท์เลย
ครับผม
ใช่ก็บอกว่าโทรศัพท์ยัดไปข้างหน้า
ได้ครับแป๊บนึงครับ
มือนี้นะครับลงมือนี้ครับ
ได้ได้ครับได้ได้ช่วง
ท้ายท้ายท้ายแล้วลงเลยครับ
ครับครับช่วงเดี๋ยวผมจะลง
นี่ครับเฟซผมครับ ไม่เห็นครับ
คือว่าเปิดแค่แกงครับเรียนแกงสว่าง สว่าง
นี่ครับเฟซผมแอดไปเลยครับ
เฟซดูดิ อืม
เจ้าครับ
แซ่บครับแซ่บ
อันนี้ ว่า
เปรี้ยวหวาน
น้องนายอั๋นนะครับนี่ คือกันครับ
<laughs> อืม
ส่วนมากนี่มักเฮ็ดคอนเท